สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องนักซิ่งหลังถนนนะครับ วันนี้ก็จะมาถ่าย Nsr Pro Arm ให้ดูนะครับผม ตัวนี้ก็เพิ่งได้มาใหม่นะครับผม จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ปัญหาที่ผมเจอนะครับ คือรถตัวนี้นะครับ เป็นรถจอดนานนะครับผมซื้อมาตอนไปซื้อสตาร์ทติดนะครับ แต่จะสตาร์ทยากนิดนึงนะครับผม พอสตาร์ทยากก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็พอสตาร์ทขับได้อยู่นะครับ พอผ่านไปหนึ่งวันนะครับ เช้ามาสตาร์ทไม่ติดนะครับ ทีนี้ก็มาไล่เบื้องต้นนะครับ ผมก็เลยมาไล่คาบูนะครับ ไล่คาบูเสร็จสตาร์ทไม่ติดอีก ผมก็เลยมาเช็คระบบไฟ ปรากฏว่าไฟไม่ออกหัวเทียนนะครับผม ผมก็เลยมาเช็คสวิตช์กุญแจกับสวิตช์ off run นะครับผม ก็เช็คไปก็ไม่ติดอีกนะครับผม แต่ตัวนี้ไฟไม่มีแบตนะครับ เป็นรถจอดนานไฟไม่มีแบตเลย ผมก็เลยเข้าไปสอบถามพี่ๆในกลุ่มนะครับผม พี่ๆเขาก็แนะนำมาให้เช็คเบื้องต้นเลยครับ เช็คแบต ถ้าแบตไม่มี รถรุ่นนี้ถ้าแบตไม่มีไฟจะออกน้อยมากนะครับ ถึงขั้นไม่ออกเลยนะครับผม ผมก็เลยได้ทำการเปลี่ยนแบตดูครับ ปรากฏว่าติดนะครับผม เป็นปัญหาที่ง่ายมากนะครับ ปัญหานี้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ ถ้ารถรุ่นนี้ไม่มีแบตพี่ๆเขาแนะนำมานะครับ ถ้าไม่มีแบตแต่สตาร์ทติด จะทำให้แผ่นชาร์จร้อนนะครับผม เพราะว่าตัวนี้จะใช้แบต สิบสอง โวลต์ไปเลี้ยงกล่องโดยตรงนะครับผม ถึงไม่มีแบตสตาร์ทติด อาจจะทำให้แผ่นชาร์จเสียได้นะครับผม อันนี้ผมก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ปัญหาที่เจอนะครับผม ปัญหาง่ายๆนะครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยรู้นะครับ พวกระบบไฟผมก็เลยได้เข้าไปสอบถามพี่ๆนะครับ ซื้อแบตมาเปลี่ยนตัวเดียวนะครับ จบเลยนะครับ ตัวนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังให้ชมนะครับผม เดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับนะครับผม ขอบคุณครับผม